พี่ขายมานานหรือยังครับ
นานแล้วตั้งแต่ตลาดเปิด
ตั้งแต่ตลาดเปิด
เป็นพูดง่ายๆคือเจ้าแรกของสุราษฎร์อ่ะ
เจ้าแรกของสุราษฎร์
ใช่
โอ้โห ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านพี่น้ำ
พี่น้ำ
ขายตั้งแต่ลูกเล็กๆอนุบาลนะตอนนี้ลูกจบปโทแล้ว
โอ้โหนานมากเลย
ใช่
พอๆกับป้ารักที่ขายมันย่างอะไรน่ะทอด
ได้
ทอดมันย่างอะพอๆกันใช่ไหม
อ๋อแกขายก่อนแกขายก่อนพี่สิ
อ๋ออ๋อครับครับครับ วันนี้เรามาเจอข้าวไข่เจียวเนาะ
ไงก็เข้าไปทำไมวะ
ข้าวไข่เจียวเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับผม
สองกล่องไม่ใส่กระเทียมนะครับ
ไม่มีกระเทียมครับ
ครับ
มีเป็นอย่างนี้ใส่ได้ไหม
ใส่ทุกอย่างยกเว้นกระเทียม
ไม่มี ใส่ได้นะครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สองกล่องนะครับ
ครับผม
เหนื่อยเหนื่อย นี่เขาจะตั้งตรงนี้ไหมอ่ะเนี่ย
หา
บางคนจะตั้งนี้ไหม
ใส่ทุกอย่าง ปรุงแล้วก็ใส่ไข่นะครับ อ๋ออันนี้เป็นคั่วกลิ้ง
ไข่เจียวได้ไหม
อันนี้เป็นหมู
เป็นไก่ครับผม
ไก่
คั่วกลิ้งไก่ เอออร่อยดีอะ
ผัดฟักทองก็มี
กินบ้างไหม
แป๊บนึงนะ
ของเท่าไหร่เนาะ
สามสิบค่ะ
เดี๋ยวพี่แวะมาเอานะ
ได้ค่ะ ของป้าของป้ายาใส่จานใส่กล่อง
ผัดกะเพรานะครับ
กดดูได้เลยค่ะ
ใส่กล่องก็ได้
ผัดฟักทอง อืมคั่วกลิ้ง
แป๊บนึงนะลูก
เอากวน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 เลยไข่
แป๊บนึง
กวน เมื่อวันศุกร์สองคนลูกชายไปกินมื้อละห้าร้อยหกร้อย มาวันนี้มากินมื้อละสี่สิบ
ค่ะ
วันเสาร์กินมื้อสี่สิบ
กินของน้องมั่งเลย
กินรถใหม่เมื่อคืนสองคนลูกชาย
ที่นี่ร้านรถใหม่เหรอคะ
โอ้ น่ากินมากครับ
ฝั่งนู้นก็ไปขายข้าวต้มเหมือนน้องวันนี้
ไม่ขายค่ะขายเฉพาะอาทิตย์
อ๋อวันนั้นป้ายาต้องมากิน
หยุดเขาหยุดวันเสาร์วันเดียวค่ะ
มาแล้วหนึ่งกล่องครับ อืม วันนี้เราโชคดีเราเจอแต่ร้านเด็ด
มาถนนคนเดินต้องมากินที่นี่นะข้าวไข่เจียวอ่ะ
โอเคครับ ถ้ามาถนนคนเดินต้องมาที่นี่เท่านั้น
ได้
กินได้เฉพาะศุกร์เสาร์เพราะว่าเขาเปิดขายแค่ศุกร์เสาร์ใช่ไหม
เปิดเฉพาะวันเสาร์
เปิดเฉพาะวันเสาร์อ๋อ
ใช่ วันเสาร์วันเดียว
วันเสาร์วันเดียวอ๋อปกติไปขายที่อื่นไหมครับ
ไม่ขายค่ะ
อ๋อครับผม
ไม่ขายขายที่นี่ที่เดียว
ใครจะมากินที่นี่ต้องมาวันเสาร์เท่านั้นนะครับ
ใช่ นี่นะครับ
เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทครับผม
หกสิบบาทครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้ำนะครับ
ครับนี่น้องผิดนะน้องพลาดมากที่น้องไม่ได้กินคั่วกลิ้งถ้ามาถนนคนเดินต้องกินคั่วกลิ้งด้วย
ทำไมครับ เอ้า โอ้โหก็ดูดิเนี่ยมันจะกินยังไงหมดเนี่ยคนเดียวเนี่ย
อันนี้เป็น signature ของร้านเลย
เอาไว้เสาร์หน้าแล้วกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น คล้ายๆบาร์นะครับมีบาร์มีคาเฟ่ massage ตรงนี้ถนนคนเดินนะครับริมแม่น้ำตาปี ผมเดินทะลุมาจาก ตลาดศาลเจ้า ตอนนี้เราได้กับข้าวสองคนก็เยอะอยู่ครับ จาก ตลาดหน้าศาลเจ้านะครับแล้วเราก็จะไป ถนนคนเดินนะครับ เขาบอกเดินลัดตรงนี้ไปเลย โอ้โหลม อ๋อตลาดหน้าศาลเจ้านี่อยู่ติดกับ วัดไซ วัดไซหรือ วัดไซหรือวัดอะไรนะครับส่วนตรงนี้ก็คือวัดกลาง เราเดินมาโผล่ตรงนี้ทะลุมาที่ริมแม่น้ำตาปีนะครับผม วัดกลางเก่าอ๋อมีวัดกลางเก่ากลางใหม่ อืม ถนนคนเดินมีวัดเสา ส่วนตลาดศาลเจ้านี่มีทุกวันนะครับ เราจะเดินไปทางไหนอ๋อ ริมแม่น้ำตาปี เป็นท่าเรือนะครับ ท่าเรือประมง เป็นที่จอดเรือประมง ดูๆแล้วจะเป็นสะพานปลาด้วยนะครับตรงนี้ ทะลุตรงประตูวัดกลางเก่า เดินมาแล้วขวามือก็ยาวนะครับ ถนนค่อนข้างยาว แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแม่น้ำตาปี เราจะไม่เดินทั้งหมดนะครับเราจะ เลือกเดินกลับไปตรงนี้แล้วก็กลับไปที่พักเลยนะครับเราต้องไปอาบน้ำต้องไปพักผ่อน เพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้ โอ้หมึกย่าง หมึกย่างปังไส้ทะลัก อันนี้ชาบูเสียบไม้นะครับ ของกินอยู่สองฝากฝั่งนะครับเยอะมาก ก็ ฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะครับของกิน น้องๆนักดนตรีกำลังเตรียมจะเปิดหมวก ครับโอ้ตัวไหมทอดครับ อันนี้เป็นอาหารท้องถิ่นนะครับ ข้าวหมกไก่ เป็นข้าวหมก ข้าวหมกไก่แล้วก็ข้าวมันไก่ เพิ่มหอมเจียวในข้าวบอกด้วยจ้ากล่องละสามสิบห้าบาท ไก่ทอดสดๆเลย ไก่ทอดเฉยๆก็มีนะครับ โอ้ อันนี้เป็นเมนูเส้นนะครับสำหรับใครชอบแบบเส้น อยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ
จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ
แยกนะทีนี้พากลับบ้าน
โอ้ ลูกชิ้นมินินะครับ
ยิ่งกลับบ้านตัวเองไปกินนะ กูไม่น่าซื้อมาเลย ให้เด็ก
ไม่ซื้อให้เด็ก
ไม้ละสองบาท ฝั่งนั้นจะได้ยินเสียงเรือ ไก่แดงนะครับ เป็นไก่ย่างแล้วก็ราดซอสแดง ไก่ย่างน้ำแดง คล้ายๆไก่กอและ เป็นซอสคล้ายๆกอและ มีข้าวเหนียวมะม่วง ลูกชิ้นทอด ฝั่งนั้นมีเก้าอี้นั่งกินริมน้ำนะครับ น่าจะหมดโซนของกินแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า เป็นสินค้าแฟชั่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของผู้หญิง ยาวเลยทีนี้ ไม่ทราบว่าข้างหน้าจะมีของกินไหม โอ้เราได้ของเยอะมากตอนนี้ อันนั้นอะไรไม่รู้นะครับ กินปะ <laughs> เขาให้ชิมฟรี อันนี้คือเราเดินผ่านร้านเสื้อผ้ามาหลายร้านนะครับ ร้านเสื้อผ้าเยอะมาก โอ้โห ตรงนั้นเป็นเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ มีไส้กรอก มีลูกชิ้นนะครับ ตรงนี้มีแท็กซี่ service จอดอยู่เยอะเลย รถกระป๋อนะครับ ราคาก็แล้วแต่จะตกลง ไม่ใช่รถประจำทาง แต่ว่าเป็นรถเมล์ประจำจังหวัดนะครับ ผมนั่งมาจากวิไลเทคนิค ราคาคนละยี่สิบบาทกับพี่บูลนะครับ ก็ค่อนข้างไกล แถมคนขับ <laughs> ชวนผมไปนั่งข้างหน้า แล้วก็พาผมขับรถชมเมืองอีก โอ้โห ดีเลยนะครับ ตรงนั้นก็มีของกิน เดี๋ยวเราจะหาของกินเพิ่มเติมนะครับ ที่ซื้อเยอะๆนี่ก็คือผมกินแค่อย่างสองอย่างนะครับ นอกนั้นก็น่าจะฝากน้าสู่กับภรรยานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือที่จะไปเกาะพะงันเกาะเต่า นักท่องเที่ยวขึ้นเรือก็ จะเดินชมเมืองก่อน เขาก็จะมีโซน ไชน่าทาวน์อยู่นะครับเพิ่งเสร็จจากตรุษจีน เป็นตึกไม้เก่าๆ เราก็ประดับประดาไปด้วยไฟ ไฟสีแดงสไตล์จีนๆนะครับ นี่ครับ เรือไปเกาะเต่า สำหรับเรือที่จะไปสมุย ต้องไปที่ท่าเรือดอนสัก นะครับ แต่ก่อนตรงนี้ก็มีอยู่ คนขับรถแท็กซี่บอกผม แต่ตอนนี้เขาได้ยกเลิกละ ต้องไปที่ดอนสักอย่างเดียวโอ้โหส้มตำ ส้มตำ ไก่แดงปลาดุก โอ้ตรงนี้ก็ของกินเยอะเหมือน เรากำลังจะเดินกลับไปที่พักของเรานะครับ ยาก รอบก่อนเรามาพักตรงนั้นนะครับ ซี บี ดี ทู ตอนนี้เราน่าจะเจอพรรคพวกของเราแล้วนะครับ
นั่งก่อนเลยค่ะข้าวยำตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรมีไปนั่งก่อนเลยอ๋อค่ะไปนั่งเลยค่ะ
ไม่ เพื่อนสั่งไว้ละ